พ่อกำนันประคองเวชพันธ์นะครับนี่ วันนี้ขาวทั้งชุดทั้งคนนะครับนี่ เด้อนะครับบิณฑบาตปัจจัยนำหน้านะครับที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ สมเด็จพระราชินีนะครับสุทธิดานะครับต้องขอโทษขออภัยหากข้อมูลไม่สมบูรณ์บริบูรณ์นะครับนี่ เด้อนะครับวันนี้จะเป็นบุญพิเศษนะครับของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ส่วนราชการพ่อค้าประชาชนทุกฝ่ายนะครับมาร่วมทำบุญเริ่มต้นด้วยการเจริญพุทธมนต์นะครับ จนมาถึงตอนนี้นะครับนี่ นะครับขอโทษขออภัยกล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับ คงเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับแต่ละปีจะมีครั้งเดียวนะครับ วันที่สามมิถุนายน ของทุกปีนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับวัดบ้านเขาโบอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพร้อมทั้ง ส่วนราชการนะครับพ่อค้าประชาชนทุกฝ่ายนะครับ ร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับเริ่มต้นด้วยการเจริญพุทธมนต์ที่อุโบสถการประเรียนนู่นนะครับนี่ เด้อนะครับ วันนี้อาจจะหน้าตาเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับนี่ กล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ได้ไหม
นี่พนักงานถ่ายบาตรให้นะครับนี่ หนูน้อยนี่มาแต่บ้านไหนนี่ครับนี่
บ้านโคกล้อ
บ้านโคกเลาะนะครับหนูน้อยบ้านโคกเลาะนะครับนี่ นางฟ้าตัวน้อยนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บิณฑบาตบุญพิเศษนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระราชินีสุทธิดานะครับ เด้อนะครับสามมิถุนายนนะครับ มีพิธีเจริญพุทธมนต์อยู่ในอุโบสถการประเรียนโน่นนะครับ เสร็จแล้วก็ออกมารับบิณฑบาตนะครับถวายเป็นพระราชกุศลนะครับนี่ นะครับพระอาทิตย์แยงตานะครับนี่ ภาพจะมืดเป็นส่วนมากนะครับบริเวณนี้นะครับนี่ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยนะครับนี่ เด้อนะครับ บริเวณนี้รัศมีจะส่องแสงนิดนึงนะครับนี่ <laughs> นะครับวันนี้ส่วนราชการนะครับพ่อค้าประชาชนทุกฝ่ายนะครับมาร่วมทำบุญใส่บาตรน้อมถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับวันที่สามมิถุนายนนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระบรมราชินีนะครับ เด้อนะครับนี่ <laughs> พระอาทิตย์แยงตามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับนี่ <laughs> นะครับ ถ้าภาพไม่ชัดก็โทษพระอาทิตย์นะครับนี่ <laughs> เป็นบุญพิเศษนะครับ ปีละครั้งนะครับ วันที่สามมิถุนายนของทุกปีนะครับ ส่วนราชการ พ่อค้าประชาชนอำเภอหัวตะพานนะครับ นำโดย ท่านนายอำเภอนะครับ ก็จะพาพ่อค้าประชาชนส่วนราชการทุกฝ่ายนะครับ มาร่วมทำบุญ นะครับ เริ่มด้วยการเจริญพุทธมนต์ที่อุโบสถการประเรียนนะครับ จากนั้นก็ออกรับบิณฑบาตนะครับนี่ แต่ว่าเลือกมุมผิดนะครับ กล้อง <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับนี่ มืดเป็นส่วนมากนะครับ ภาพนะครับ <laughs> พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำพาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ ช่วงนี้อยู่ด้วยกันประมาณร้อยต้นๆนะครับ สามเณรสามรูปนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีและญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ สี่สิบ ชีวิตด้วยกันนะครับนี่ นะครับ ญาติโยมที่เป็นส่วนราชการพ่อค้าประชาชนทุกฝ่ายนะครับ ในเขตอำเภอหัวตะพานนี้นะครับ มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับ เด้อนะครับนี่ สาธุอนุโมทนานะครับ พระอาทิตย์แยงตานะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นวันประวัติศาสตร์นะครับ วันที่สามมิถุนายนของทุกปีนะครับ เด้อทางส่วนราชการพ่อค้าประชาชนนะครับ อำเภอหัวตะพานก็จะมาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับ <laughs> เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรไม่ทันแล้วนะครับนี่ นะครับ ขออนุญาตหมุนมาทางนี้นะครับ นี่ภาพไม่ค่อยไม่ย้อนแสงนะครับนี่ สายยาวนะครับ คุณพ่อประคองเวชพันธ์นะครับ กำนันตำบลหนองแก้วนะครับ บิณฑบาตปัจจัยนำหน้านะครับนี่ นะครับ เลือกมุมผิดนะครับ พระอาทิตย์แยงตานะครับ <laughs> เจ้าหน้าที่นะครับ ถ่ายบาตรไม่ทันนะครับนี่ <laughs> นะครับ พออยู่ด้วยกันร้อยต้นๆนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อครูบาอาจารย์แวะเวียนนะครับ มาประพฤติปฏิบัติธรรมและอยู่ประจำนะครับ เด้อ มีทั้งฝ่ายปฏิบัตินะครับ ฝ่ายปริยัตินะครับ แบ่งเป็นหลายส่วนนะครับ ครูบาอาจารย์ห้องกรรมฐานนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เป็นคณะช่างนะครับ ครูบาอาจารย์ฝ่ายศึกษาเล่าเรียนตลอดถึงสามเณรนะครับ นะครับ และก็มีผู้ช่วยเจ้าวาดฝ่ายกัปปิยภูมิลงครัวนะครับ หลายต่อหลายแผนกด้วยกันนะครับ แผนกเผยแผ่นะครับ น้อยที่สุดนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มาแต่บ้านใดนี่ครับนี่เทพบุตรตัวน้อยนี่
หนองขอนครับ
บ้านหนองขอนนะครับนี่ ขอโทษขออภัยภาพมันย้อนแสงนะครับนี่ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ภาพมันย้อนแสงนะครับ ต้องขอโทษขออภัยตรงกันพอดีเลยนะครับพระอาทิตย์นะครับ วันนี้บุญพิเศษนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระราชินีสุทธิดานะครับ วันที่สามมิถุนาของทุกปีทุกปีนะครับนี่ เด้อนะครับ โอ้สายยาวเลยนะครับนี่ มาแต่บ้านไหนครับเนี่ย
บ้านโพนเมืองน้อย
บ้านโพนเมืองน้อยน้อยนาเวินใกล้ๆนี้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ ถ่ายภาพอยู่ด้านโน้นพระอาทิตย์แยงตานะครับมืดเป็นส่วนมากนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหาวัดบ้านโกบอนะครับ อยู่ด้วยกันประมาณร้อยต้นๆนะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับส่วนสามเณร หนึ่งรูปอ่าสามรูปนะครับ และญาติโยมแม่ขาวแม่ชีนะครับ ประมาณสี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เข้าสู่ทางโค้งแล้วนะครับนี่
มีอาชีพอะไรเป็นพ่อบ้าน ผู้ใดได้ยินนี่คือว่าเฮ้ย บ่หูจักเหตุการณ์เหตุงานเป็นพ่อผู้ยิ่ง
นะครับต้นสายอยู่ ตรงนี้นะครับแต่ปลายสายอยู่ไกลๆนู่นนะครับเนี่ย
เป็นบอกกับมันต่างกันฉะนั้นให้ทุกท่านได้คิด
เด้อนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับวันที่สามมิถุนาย
อาจจะชินจะเพิ่นอย่าเพิ่งว่าผมเด้อ
นนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
มากก็อย่าเฝ้าสูดีก็อย่าเฝ้าย่องเด้อ
เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับเฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระราชินีสุธิดานะครับ
เนาะ ฟังไปนำอย่างน้อยๆก็เห็นหลายคนมีรอยยิ้มขณะที่ฟังผมเบานำ ก็ภูมิใจแล้ว
ครูบาอาจารย์วัดบ้านเกาบอนะครับ
นะครับ ฉะนั้นในขณะที่ท่านตักบาตรก็จิตท่านเป็นกุศลก็จบลง
ตลอดถึงส่วนราชการนะครับพ่อค้าประชาชนทุกฝ่ายนะครับ
พอเข้ามาในวัดนี้ก็จะมีแต่จิตทุกท่านที่เป็นกุศลมันดวงจิตทุกท่านมันล่องลอยอยู่อย่างสวยงาม บรรยากาศก็เอื้ออำนวยต่อการสร้างบุญงามความดี
มามุมนี้ภาพไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ ไม่พระอาทิตย์ไม่
นะครับ
ย้อนแสงนะครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญเนาะผมจึงนำเรียนว่า
ผู้ช่วยนพดลวิเชียรเลิศนะครับ
ในการทำบุญงามความดีที่ทำได้หลายแบบ
ทำหน้าที่ถ่ายบาตรนะครับวันนี้นะครับ
วันนี้มาตักบาตรสายมาจิต
ถ่ายบาตรให้พระเดชพระคุณหลวงตาแล้วก็เป็นโชเฟอร์ประจำนะครับ
อาสา ท่านหัวหน้าส่วนราชการก็จะไปอาสาว่าจะพัฒนาตรงไหนกับจิตอาสาพัฒนาจิตอาสาช่วยเหลือสังคม
ขออนุญาตถ่ายภาพไว้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนี่
และจิตอาสาในยามภัยพิบัติ สัญลักษณ์ของจิตอาสาในหลวง รัชกาลที่สิบพระองค์มีสัญลักษณ์อยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่ง คือมีผ้าพันคอสีเหลือง
นะครับส่วนราชการพ่อค้าประชาชนนะครับ
อย่างที่สองคือมีหมวกสีฟ้า
นำโดยท่านนายอำเภอหัวตะพานนะครับ ร่วมทำบุญน้อมถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเริ่มด้วยการเจริญพุทธมนต์ที่อุโบสถการประเรียนนะครับ
ทำไมถึงมีสองหมวก สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ แทนพระบรมชนากาธิเบศรมหา
จากนั้นก็ออกรับบิณฑบาตนะครับ
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แทนพ่อของพระองค์
น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่พระองค์ท่านนะครับ
เป็นบุคคลที่พระองค์รัก
สมเด็จพระราชินีนะครับ
ในหลวงรัชกาลที่สิบมีพ่อ
เด้อนะครับ
ก็คือพระบรมชนากาธิเบศรคือในหลวงรัชกาลที่เก้า
วันนี้สายยาวเป็นพิเศษนะครับนี่
ที่พระองค์รักก็เป็นสัญลักษณ์ให้อยู่มันนี่จิตอา ษาคือสิ่งที่พระองค์รักส่วนที่สองคือหมวกสีฟ้าคือ สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ก็คือแม่ของพระองค์ ก็เป็นสิ่งที่พระองค์รักส่วนที่สอง
เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรไม่ทันนะครับวิ่งตักหน้าตักหลังอย่างนี้นะครับนี่
จึงเป็นสัญลักษณ์หมวกสีฟ้า และนอกจากนั้นในสองส่วนนี้กับทั้งผ้าสีเหลืองพันคอสีเหลืองกับหมวกอยู่กับใคร
มี นะครับ
อยู่กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์
พระนะครับครูบาอาจารย์
ทั่วประเทศ
จำนวนเกือบร้อยกว่ารูปนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่พระองค์รักอีกส่วนหนึ่งก็คือพระสงฆ์นิกรของพระองค์
สามเณรสามรูปนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีที่อยู่ประจำวัดบ้านเก่าบ่อพร้อมทั้งญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ
จึงไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของประเทศของที่ของชุมชนพระองค์ก็มีความ
รวมแล้วก็ประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับนี่
พ่อกับแม่ก็มีความสุขเพราะลูกเต้า
เด้อวันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
เราหลานมีอยากมีกินพ่อกับแม่ก็มีความสุขคืออย่างนี้ เนาะ เอาบูบนตักบาตรแล้วอยากมาถ่ายรูปข้างในก็ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยครับถ่ายเถอะเสื้อก็สวยท่านก็แต่งหน้ามาสวยรอยยิ้มก็สวยถ่ายไว้ ส่งไปให้เพื่อนได้กดไลค์ก็คืออนุโมทนาในสิ่งดีๆ
ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพไว้นะครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับใช้ตาขออนุญาตเรียนเชิญ
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน
ทุกท่านร่วมจิตอาสาที่
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอนะครับ
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถอนะครับ
พร้อมด้วยภริยานะครับ
และตอนเย็นนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วม
เดินทางมานะครับ ร่วมทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับเป็นประมุขประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ
ถวายเครื่องราชสักการะหรือว่าวางพานพุ่ม
พร้อมทั้งส่วนราชการพ่อค้าประชาชนทุกฝ่ายนะครับนี่
ที่ศาลาประชาคม การแต่งกายข้าราชการแต่งชุดปกติขาวครับพี่น้องก็ชุดโทนสีม่วงนะครับเป็นสีประจำพระองค์นะครับ
เด้อนะครับ ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพไว้นะครับ
ในหลวงเป็นสีเหลือง สมเด็จ
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
พระราชินีเป็นสีม่วง
วันที่สามมิถุนายนของทุกปีทุกปีนะครับ
ในสมเด็จพระราชินีเราจะมีเห็นคำหนึ่งว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ส่วนราชการพ่อค้าประชาชน
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
อำเภอหัวตะพานนะครับจะมาร่วมทำบุญใส่บาตรที่นี่นะครับ
พระบรมราชินีนาถมันจะมีคำว่านางนาถ
แต่ก่อนที่จะถึง ช่วงทำบุญใส่บาตรนะครับก็จะมี
ส่วน สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรัตน์
พิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ ที่อุโบสถการประเรียนโน้นนะครับนี่
พระบรมราชินีไม่มีคำว่านาถ อันนี้คือข้อต่างกันก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ในขณะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จผนวก พระองค์ได้สำเร็จราชการแทน ภาษาบ้านเฮาว่าดูแลละบ้านเมืองแทนขณะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าออกผนวด จึงมีคำว่านาถ
เจ้าหน้าที่ไม่ทันนะครับนี่
ต่อท้าย แต่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
เจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ถ่ายบาตรนะครับนี่
สมเด็จพระนางเจ้ายังไม่ได้สำเร็จราชการแทนคือยังบ่ได้
เนื่องจากมีพระอยู่ด้วยกันมากนะครับ ผู้ช่วยนพดลวิเชียรเลิศนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่แทน
เจ้าหน้าที่นะครับ
ก็เลยยังบ่ทันมีคำนี้ อันนี้นักเรียนพี่น้องให้เข้าใจ
นะครับเตรียมไว้ไม่เยอะนะครับเนื่องจากครูบาอาจารย์นะครับพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์อยู่ด้วยกันร้อยต้นๆนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อ
นะครับขออนุญาตเนาะตอนนี้ก็ ทุกท่านกำลังประคอง ครับ ไปออก ด้านหน้าเพื่อให้พี่น้องได้ทำบุญตักบาตร
อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญแห่งนี้นะครับ
เป็นปัจจัย เอาไว้อุปถัมภ์บำรุงวัดว่าอารามนี่แหละ
สามเณรสามรูปด้วยกันนะครับและก็ นะครับ
ใส่บาตรอยู่หัวตะพานพระสงฆ์
ญาติโยมนะครับตลอดถึงแม่ขาวแม่ชีประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับ
แบบหลายคนเลย บางคนกองหนึ่งบ่พอเลย
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
มันบ่ยอม เนาะผู้จบบ่เป็นมือทั้งหอดทั้งติดคุณเลย นะครับอันนี้ก็ตักบาตรหลายเพื่อทำนุบำรุง
อยู่ตรงนี้จะได้บุญเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าแดดร้อนนะครับ
นะครับ เป็นวัดที่ครบสมบูรณ์ ทั้ง ปริยัติและปฏิบัติปริยัติก็มีทั้งพระสงฆ์ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองจนกระทั่งถึงปริญญาธรรมเก้าประโยค
เอา สุดสายเลยวันนี้ นางฟ้านะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่
ปฏิบัติก็มีพระสงฆ์ประพฤติวัดปฏิบัติ
ว่ามันไปตะเคียนทองนั่นนี่
เฮ็ดเถอะกับพระสงฆ์ที่ประพฤติวัดปฏิบัติคุณงามความดี บ่ไปไสแต่สิกลับมาหาพี่น้อง เราสร้างศาลาอุโบสถหลังนี้เราใช้หนึ่งครั้งก็เกิดเป็นประโยชน์หนึ่งครั้งก็เป็นบุญกลับมาหาท่านเจ้าภาพ
อนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรไม่ทันนะครับ เพราะพระเยอะนะครับนี่
ที่ได้สร้างศาลา
ปลายสายนี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับสามเณรนู่นนะครับนี่
ทำหนึ่งครั้งเกิดประโยชน์หนึ่งครั้งก็กลับมาที่เราแต่ถ้าสร้างไว้แล้วไม่มีประโยชน์มันก็บ่มาหาดิ เนาะ เอาคือสิตักบาตรเกือบแล้วเราก็ผู้ทั้งผู้ทั้งหลังกับสิถ่ายแนมสองข้างที่กัน
เจ้าหน้าที่มีไม่เยอะนะครับ
ผู้ทั้งหน้ากันแล้ว
ทำหน้าที่ถ่ายบาตรให้แก่พระเดชพระคุณหลวงตาและคณะสงฆ์นะครับก็เลย
เนาะ ผู้เพิ่นแล้วกับวัดถ่ายรูปทั้งศาลาอุโบสถศาลาการเปรียญ
นะครับ ค่อนข้างจะแบบนี้นะครับเนี่ย
สักก่อน
ผู้ช่วยนพดลวิเชียรเลิศนะครับตักหน้าตักหลังอย่างนี้นะครับเนี่ย
ก็ได้ มาตักบาตรกับแม่บาทให้แม่บาทตักนะครับผมก็อนุโมทนาสักก่อน เลยมีโอกาสคุยกับพี่น้องครับ
บุตรชายของ คุณโยมกีฬาพรบุตรจันทร์นะครับ
เป่าไปเรื่อย แต่ว่าสิ
ทำหน้าที่ประคับประคองพระเดชพระคุณหลวงตาพยุงนะครับ
มีสาระบ่มีสาระ นะครับคนที่เขียนได้ยุคแรกก็คือเขียน
สาธุสาธุขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
คำบางคำแล้วประทับใจ ใครที่เขียนก็ใคร
สายยังยาวอยู่นะครับเนี่ย
ที่ดีแต่ที่น้องเฮา ผมไปใส่
วันนี้แดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับเนี่ย
นำเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการ พี่น้องที่เคารพทุกทุกท่านนะครับเอาบัดนี้ก็ขออนุญาตที่ได้ว่างไม้ ให้พี่น้องได้ตักบาตรผู้แล้วก็ที่ได้ ประกอบพิธีนะครับในช่วงสายเป็นจิตอาสานะครับในช่วงเย็นก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกทุกท่านทุกทุกท่านที่บ่แม่นข้าราชการก็ไปได้ส่วนแต่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ เว้าง่ายๆภาษาบ้านเฮา ฮะ บอกนึกว่าเอิดผมคือยังบอกมาทางนี้ เข้าใจเลยว่า เอ่อนิทานแต่ก่อนทางภาษาจาราเป็นจังไดบอกลูกลูกแล่นขามน้ำก็เป็นแนวนี้แหละ เนาะ ครับ อ๋อเปิดเปิดไปถ่ายรูปแต่งตัวรอๆให้ถ่ายน้ำแนวว่าแต่ ตรงนั้น เออเอายิ้มได้เลยครับ อนุโมทนา เอาให้ผมเอาไปเรื่อยๆเอาอาจารย์มหาพงษ์พันธ์ไปใส่เนาะ เอาเพิ่นถ่ายอยู่เพิ่นถ่ายเพิ่นแสดงว่าเพิ่นใกล้
นะครับโฆษกก็เรียกหา ครูบาอาจารย์แล้วนะครับนี่ สงสัยจะรอใส่บาตรนะครับ บุญพิเศษเด้อที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ สมเด็จพระราชินีนะครับ สุทธิดานะครับ วันที่สามมิถุนายน นะครับส่วนราชการพ่อค้าประชาชนทุกฝ่ายนะครับ มาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อเนี่ยเริ่มต้นด้วยเจริญพุทธมนต์นะครับ จากนั้นก็ออกรับบิณฑบาตนะครับ น้อมบุญน้อมกุศล ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ
เดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยผู้ขาสูงไว้ ใจดีเขาบอกยังก่อนใจดีเขาบอกไปใจให้เขาบอกสูง บอก
เศร้าเห็ดแล้วบ่เค้กกล้วย
ไปหัวก็ใจง่ายบ่ได้เด้อเนาะเอาวันนี้จะขออนุญาตพักพื้นที่ในการ ทำความเข้าใจแล้วก็คุยกับพี่กับน้องให้พี่น้องได้ตักบาตรให้มีความสุขให้อยู่ดีมีแห้งงานหน้ากับพ่อกันคือเก่า
เจ้าของวันเกิดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับนี่
จะไปใส่นะครับก็ขอ ยุติไว้ในการทำหน้าที่ขอบคุณทางฝ่ายพิธีการขอบคุณทางแม่
วันที่หนึ่งนะครับ พูดผิดนะครับนี่
อาจารย์เองจะทำหน้าที่ศาสนาพิธีกร ขอบทั้งคณะทีมงานทางอำเภอหัวตะพานช่วยกันในบ้านในเมืองขอบคุณทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ
โอ้ยังสายไกลอยู่นะครับนี่ สายยังยาวอยู่นะครับ คุณแม่ชีละเอียดศรีโมนะครับ เหงื่อไหลไคลย้อยเลยเนาะ ออกจากโรงพยาบาลมาจักมื้อแล้วนี่ ห้ามื้อแล้ว นะครับ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยแล้วนะครับนี่ นะครับ ไปนอนพักที่โรงพยาบาลจักมื้อก็หือ เจ็ดวันนะครับนี่ โอ้นะ